อ้าว ของมาส่งนะดิเด็กๆเด็กๆอยากรู้ว่ามันเป็นของอะไรอยู่ในกล่องเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลย
ของเล่นเหรอ
เด็ก
ป้าจะลิ
พี่บาคิดว่าอะไร
ป้าลินี่เป็นคนส่งเหรอ
ไม่ใช่ คนส่งก็เป็นเคอรี่สิป้าไม่ใช่คนส่ง
มาดีๆ รับแล้วมันคืออะไร
ยังไม่รู้ เพราะป้าไม่ได้เป็นคนสั่ง
รู้สั่งเองนะ
<laughs> สั่งเองได้ไง อ่ะ
ปันคือบอกจะตัดเลย
โอเคแป๊บหนึ่ง
ถ้าปืนบัตเตอร์ต้องหนัก น้ำยาปรับผ้านุ่มก็ต้องหนัก
เออ แต่เนี่ยไม่รู้ว่าป้าเข้าใจว่าเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มหรือเปล่า
มันหนักมากเลย
เพราะว่า บิวก็ชอบซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มสั่งออนไลน์ น้องสาวเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเด็กไปไกลก่อน
มันเป็นอะไร
417 บาท แล้วมันเป็นน้ำน้ำด้วยเนี่ย ป้าว่าจะน้ำยาปรับผ้านุ่มจะมากกว่า
ที่หัวน้ำยาที่หัวว่ามา
นี่
ขอพ่อน้อง
ใช่ด้วย น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ
ที่จุ่มหนา
กลิ่นเนี่ยหอมหอม
ใครสั่งมา
บิว โอเค ก็รู้กันแล้วนะว่าน้ำยาปรับผ้านุ่ม bye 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 เพื่อนๆก่อน
หนูคิดว่าของเล่นนี่เอง
bye bye ของเล่นหนูยังไม่มากลายเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะ
มันเพชรมือ
<laughs>